หลวงปู่หลุย จันทสาโรได้พูดถึงการปฏิบัติอุปถากครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลุยได้กล่าวไว้ว่าการที่ได้อยู่กับพระอาจารย์บุญ พระกรรมวาจาจารย์ของท่าน ทำให้ตัวหลวงปู่นั้นได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติอุปถากครูอาจารย์ผู้ใหญ่ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวไม่ขัดเขิน สิ่งที่หลวงปู่จำได้ไม่ลืมนั่นก็คือ หลักการที่พระอาจารย์บุญ ได้สอนเอาไว้ว่า เป็นพระเล็กเณรน้อยได้โอกาสมาอยู่ด้วยเพื่อจะเรียนรู้จากพระผู้ใหญ่ ก็ต้องหัดจำข้อวัดปฏิบัติให้ได้ หลักง่ายๆ4อย่างควรจำให้ขึ้นใจ อย่างแรกต้องฉันหลังอาจารย์ อย่างที่สอง ต้องฉันให้เสร็จก่อนอาจารย์ อย่างที่สาม ต้องนอนหลังอาจารย์ อย่างที่สี่ ต้องตื่นก่อนอาจารย์ หลวงปู่บอกว่าหลักสี่อย่างนี้ฟังดูสั้นและง่าย แต่การปฏิบัติตามจริงๆจะต้องมีข้อวัดที่ต้องปฏิบัติมากมาย ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นพระปฏิบัติอุปถากครูอาจารย์นั้นจะต้องเป็นผู้ที่คล่องแคล่วว่องไว กล่าวคือต้องหัดนอนดึกลุกเช้าพอสว่างได้อรุณแล้วต้องรีบนำบาตรและบริขารของตนไปโรงฉัน จัดแจงโรงฉันให้เรียบร้อย เมื่อจัดโรงฉันเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องรีบไปเพื่อทำกิจวัตรต่อท่านอาจารย์ใหญ่ในที่พักของท่าน รอเวลาท่านจะออกจากห้องโดยคอยอยู่ตามบริเวณใกล้เคียงนั้น ระหว่างที่รอคอยต้องทำความเพียรรอเวลาท่านออกมาไม่ควรจะนั่งจับกลุ่มคุยกับพวกหมู่พวก พอได้ยินเสียงท่านกระแอมหรือไอหรือเกิดเสียงกระเทือนจากการไหวตัวของท่านเนื่องจากท่านมักจะอยู่ตามแคร่ซึ่งทำด้วยฟากไม้ไผ่ เพียงท่านขยับตัวนิดหน่อยเสียงสะเทือนก็จะดัง ก็ต้องรีบเอาบริขารท่านลงไปโรงฉันโดยก่อนหน้านั้นจะต้องจัดกระโถนและหม้อมูดไปชำระเสียก่อน เมื่อนำบริขารของท่านไปถึงโรงฉันแล้วก็รอเวลาบิณฑบาต หากท่านยังไม่ลงมาโอกาสมีก็ไปเดินจงกรมรอเสียก่อนหรือนั่งกำหนดจิตไปพลางๆ พอได้เวลาไปบิณฑบาต ท่านก็ให้เดินไปที่โรงฉันหรือแห่งใดแห่งหนึ่งตามสะดวกของท่านคอยรับคอยเก็บรองเท้าหรือผัดเปลี่ยนผ้าผ้าห่มติดลูกดุมถวายท่านก่อน ครองผ้าถวายท่านเสร็จแล้วต้องครองผ้าของตนให้เสร็จก่อนท่านอีกแล้วเอาบาตรของตนและของท่านเดินล่วงหน้าไปก่อนรอคอยท่านอยู่ที่ใกล้ทางเข้าหมู่บ้านที่จะบิณฑบาต เมื่อท่านไปถึงให้เอาบาตรถวายท่านแล้วเข้าแถวเดินไปตามลำดับพรรษา เดินไปตามหลังท่าน เสร็จการรับบิณฑบาตแล้ว ก็ต้องรีบเดินออกล่วงหน้าท่านกลับก่อน เพื่อจะได้รีบกลับไปจัดทำกิจทุกอย่างให้เสร็จก่อน จะได้เพียงแต่นั่งคอยฉันอยู่เท่านั้นก็หาไม่ ก่อนท่านฉันอาหารต้องคอยดูแลปฏิบัติถวายท่าน เช่น รับประเคนบาตรและอาหาร จัดอาหารใส่บาตรถวายอาจารย์ให้เรียบร้อย แล้วจึงกลับมานั่งณที่อาสนะของตน ในความจริงระหว่างการจัดอาหารถวายท่านนั้น ต้องคอยดูแลด้วยความฉลาด ว่าควรจะเป็นอาหารที่เหมาะกับธาตุของท่านหรือไม่ เป็นอาหารที่สบายต่อสุขภาพของท่านหรือไม่ หากเป็นอาหารที่ไม่สมควร ท่านก็อาจจะไม่รับเลยก็ได้ หลวงปู่หลุยจันทสาโรเล่าถึงการปฏิบัติอุปัฏฐากครูอาจารย์ ตามที่ท่านได้รับการฝึกอบรมจากพระอาจารย์บุญดังต่อไปนี้ ในด้านการฉัน ศิษย์ผู้ปฏิบัติอุปัฏฐากต้องรีบฉันให้อิ่มก่อนครูอาจารย์เสมอ สังเกตว่าครูอาจารย์ฉันอาหารคาวเสร็จแล้ว ลงมือฉันอาหารหวาน ต้องให้อิ่มทันตอนนั้นพอดี ถ้าเลยไปกว่านี้แล้วจะไม่ทันต่อการทำกิจวัตรอย่างอื่น คือการเตรียมถวายน้ำล้างมือ ถวายไม้สีฟันซึ่งมี3ขนาด ทั้งเล็ก กลาง ใหญ่ น้ำสำหรับบ้วนปาก เสร็จก็นำบาตรอาจารย์ไปล้าง เช็ดให้แห้ง นำไปเก็บไว้ให้เรียบร้อย กลับมาดูแลเก็บบริขาร นำบริขารไปส่งยังที่พักของอาจารย์ ต่อจากนั้นจึงจะกลับไปปฏิบัติภาวนาได้ จนได้เวลาที่ต้องทำกิจวัตรร่วมกับหมู่คณะ ต้องมาร่วมกับกิจวัตรนั้นจนเสร็จเรียบร้อย แล้วจึงถวายน้ำปานะ ตลอดจนการเตรียมน้ำร้อนสำหรับใช้ให้อาจารย์สงฆ์ให้เรียบร้อย แล้วจึงกลับไปทำธุรกิจส่วนตัว การปฏิบัติภาวนาก็ต้องทำไปด้วยควบคู่กัน จนได้เวลาก่อนทำวัดเย็น และต้องรีบกลับมาตระเตรียมดูแลสถานที่สำหรับอาจารย์ให้เรียบร้อยก่อน ที่ท่านจะลงมาทำวัดเย็นในเวลาประมาณทุ่มหนึ่ง ในการทำวัดเย็นท่านพระอาจารย์บุญจะกล่าวนำบูชาพระรัตนตรัย แล้วพาสวดตามตำรับ ที่หลวงปู่ได้ยึดถือนำมาปฏิบัติตลอดจนชีวิตของท่าน ต่อจากนั้นก็รับฟังเทศน์ถามตอบปัญหาในภาคปฏิบัติ แล้วนั่งสมาธิภาวนา จนท่านอาจารย์เห็นสมควรแก่เวลาจึงได้สั่งเลิก เมื่อการประชุมเสร็จสิ้นลง ก็ต้องดูแลเก็บบริขารและไปส่งท่านอาจารย์ถึงที่พัก ตลอดทั้งถวายการนวดเฟ้น ซึ่งหลวงปู่ใช้คำว่าคั้นเอ็น แก่ครูอาจารย์จนกระทั่งสั่งหยุด แล้วจึงกลับมาดูแลความเรียบร้อยที่ศาลาต่อ จากนั้นจึงจะกลับไปที่พักได้ และเมื่อกลับที่พักแล้วก็ปฏิบัติภาวนา พิจารณาคำสั่งสอนที่ได้รับมาจากท่านอาจารย์ หลวงปู่บอกว่าได้นำเอาอุบายและวิธีการต่างๆมาเป็นแนวทางชี้แนะในทางปฏิบัติ อันเป็นงานสำคัญยิ่งสำหรับพระ ในเรื่องการปฏิบัติภาวนา หลวงปู่หลุยบอกว่าจะใช้เวลามากน้อย ขึ้นอยู่กับความสงบของจิต ที่จะตามเข้าไปรู้เห็นธรรมนั้นตามสภาพความเป็นจริง จนเป็นที่เข้าใจอย่างหมดสงสัย แล้วจึงพักผ่อนได้ แต่ถ้ายังไม่เป็นที่เข้าใจ ยังมีความสงสัยอยู่ บางครั้งอาจจะไม่ได้พักผ่อนกันเลย ซึ่งในข้อนี้อยู่ในเรื่องที่ว่า ต้องนอนหลังอาจารย์ ก่อนที่จะเข้าที่พักผ่อน ก็ต้องกำหนดจิตก่อน คือตั้งเจตนาให้จิตรู้สึก และตื่นก่อนอาจารย์ เพื่อจะได้ไปเตรียมน้ำล้างหน้า ไม้สีฟัน น้ำบ้วนปากถวายท่าน ถ้าอยู่กันหลายองค์ ก็จะได้แข่งกันขึ้นปฏิบัติอาจารย์ เพื่อเป็นการฝึกหัดและตั้งสติรอบรู้ของตน ให้พร้อมอยู่เสมอ เมื่อถวายการปฏิบัติต่ออาจารย์เรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาทำภัทวัตรคือการปฏิบัติเรื่องการฉัน ปัดกวาดปูลาดเสนาสนะ จัดเตรียมที่ฉัน แล้วดูแลอุปกรณ์ของใช้ในการฉันให้เรียบร้อย จึงลงไปเดินจงกรมภาวนา จนถึงเวลาออกบิณฑบาต วนเวียนกันไปเช่นนั้น